คุกกระจอกแบบนี้จะทำอะไรฉันได้จ๊ะแหมถึงจะมีผู้คุมเดินเฝ้าอยู่ก็ทำอะไรผมไม่ได้ละครับอย่างแรกเลยคือเราจะต้องเอากระป๋องนะคะเอาเก็บกระป๋องมาเลยหนึ่งแมตช์จ้ะนาฬิกาใช่ไหมเราจะต้องเอาครีมค่ะเอาครีมมาไขนาฬิกาเอาแล้วก่อนเรามาหยิบครีมไม่ได้เปิ๊บเรียบร้อยค่ะขโมยนาฬิกามาแล้วมันคือคีย์สำคัญเอาไม้ออกค่ะเอาข้าวให้นกสักหน่อยทำบุญทำทานนะคะเผื่อบุญกุศลจะช่วยเราแหกคุกไปได้เก็บหนังสือมาด้วยหนึ่งอันนะฮะต่อไปชีสค่ะเอามาแบ่งให้หนูค่ะทำบุญนะคะเก็บหนูมาด้วยหนึ่งตัวค่ะไม่รู้ไปทำอะไรช่วยกันสายไฟบ้างต่อไปนะคะปิดไฟค่ะโอเคเราได้ไฟฉายมาแล้วอยู่ใต้อันอยู่เอ่ออยู่ใต้เตียงนะคะเอาเก็บไม่ได้เอาเก็บได้ละนี่เลยค่ะน้องแมงมุมนะคะต้องปิดไฟเท่านั้นถึงจะออกมานี้เลยไปละเดี๋ยวผู้คุมผู้หญิงที่เดินอยู่มันไปไหนวะเกมมันก็โอเวอร์เกินนะคะช่วยทั้งครอบครัวต่อสู้กับซอมบี้นะคะไอ้น้องไปทะลุหลังคามาจากไหนวะนะเอาซอมบี้ตัวนี้เออและดูแก่ด้วยนะคะ <laughs> น่าจะเป็นซอมบี้สูงวัยนะคะขนาดซอมบี้กูยังบูลลี่เลยแกแบบกรรมนะคะเออให้กินทุเรียนกันให้หมดนะคะถ้าทนดมตดของพวกฉันได้ก็ก็ทนไปเอาไอ้หนูกินเข้าไปลูกเออกินทุเรียนไปนะลูกนะเป็นการปราบซอมบี้ที่โคตรจะฟินนะคะได้กินทุเรียนนี่เลยอะแมงมุมก็กินทุเรียนนะคะตดไปเลยตดตดเตรียมกำเกงไปเลยค่ะขี้กระจุยโอเคพี่คนที่เขาเบ่งขี้อยู่อ่ะพี่กินทุเรียนก่อนปุ๊บนี่ขี้ออกเลยเห็นไหมล่ะเป็นไฟเบอร์อย่างดีนะคะอ่ะมีหนูอีกแล้วนะคะคีย์สำคัญเกมนี้คือมีหนูค่ะเออทุกที่ต้องมีหนูนะคะเออหนูก็ตดได้ค่ะอ่ะพี่กินอะไรอ่ะไม่ได้อีกอ่ะไฟแช็กมาค่ะจุดนะคะโอเคเราจะทำการเอาทุเรียนเผานะคะโอ้ my god กลิ่นฟุ้งทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะโอ้ my god กลิ่นเหม็นมากรัฐบาลทำอะไรกันอยู่คะโอ้ยังไม่จบนะคะเราจะต้องต่อยซอมบี้ให้มันตกลงมาค่ะโอ้โหตกมาแบบ over action sweating สวิตจึงมากปลุกผู้หญิงคนนั้นขึ้นมานะคะโอ้ตายแล้วผู้บ่าวมาเคาะประตูโป๊กโป๊กนะคะมีดอกกุหลาบช่อโตคือแบบผู้ชายแบบนี้ผู้หญิงใฝ่ฝันมากนะคะเปิดเพลงเปาะนี่เลยเปิดเพลงให้ดังนะคะมันก็ยังไม่ตื่นนะคะเอาแมวขวัญหน้าไปหนึ่งแมตช์นะคะนี่ไอ้ทาสมาให้อาหารฉันได้แล้วผู้ชายก็มายืนรออยู่ข้างนอกนะฮะถ้าเป็นฉันนะคะจะรีบตื่นเลยนี่เลยเอาค้อนมาค่ะทุบตึกตึกนี่ค่ะไอโอกค่ะไอไก่โอกโอกอีโอกโอกค่ะมึงตื่นได้แล้วค่ะไม่ตื่นอีกเอออ่ะมึงจะขี้เศร้าไปไหนเอานาฬิกาปลุกไปเลยค่ะก็ยังไม่ตื่นนะคะแบบนี้เปิดแอร์ฉ่ำๆไปเลยค่ะนี่เลยแช่น็อก everything ไปเลยค่ะอ๋อมันร้อนนะคะแบบนี้อืมอ่าสั่งอาหารมาเลยค่ะนี่เลยเกาเหลาไม่ใส่ถั่วงอกไม่ใส่อะไรเลยแล้วก็ไม่กินนะคะโอเคให้เจ๊เขากินไปเจ๊มึงยังไม่ตื่นอีกก็โอ้โหเกาเหลาลวกปากแล้วยังไม่ตื่นนะคะเปิดรับแสงหน่อยค่ะนี่เลยแสงจะทำให้เราเออ กำลังจะพูดว่าแสงทำให้เราตื่นนะคะมันไม่ตื่นสักทีอ่ะต่อมานะคะอะไรรองเท้าผู้ชายไปเลยค่ะหนึ่งแมตช์กลิ่นหอมชื่นใจเชื้อราอับเฉานะคะยังไม่จบใช่ปะเราต้องเขย่ามือถือนะคะอ่ะเขย่าโคกๆไปเลยนี่เลยผู้ชายแหกปากเรียก <laughs> ผู้ชายแหกปากเรียกมึงก็ยังไม่ตื่นเลยหรอโอ้ตายแล้วทำไงดีล่ะวะเนี่ยอ่ะดึงผ้าห่มมาเลยค่ะหนึ่งแมทเออตื่นยังตื่นเลยเห็นปะมันร้อนไง <laughs> ตัวมันโล่งไงเออผ้าห่มมันไม่ห่มตัวนี้มันตื่นเลยช่วยเด็กผู้หญิงทำชานมไข่มุกแก้วใหญ่นะคะ พี่บอกเลยนะคะว่าบันเทิงค่ะใครกินเข้าไปขี้แตกหมอไม่รับประกันนะคะ <laughs> โอเคเขย่านี่ค่ะต้นสตรอเบอรี่อ่ามันเป็นชานมไข่มุกประเทศใดนะคะ ชานมไข่มุกแบบใดเออมีปลานิโม่เข้ามาด้วยนะคะใครจะกินก็กินนะคะฉันไม่กินละค่ะหนึ่งคนนะคะเออน้ำแข็งค่ะอ่ะต่อมานะคะกรรไกรตัดผมเจ๊เข้าไปเลยเอาชีสมาใส่นะคะโอ้ชาชีสอย่างงี้ป้าโอ้โห แล้วไอ้ปลานิโม่ที่ใส่ไปแล้วใครจะไปกินละเหม็นข้าวขนาดนั้นน่ะอ๋อนี่ไงใส่นี่ไปเลยนะคะใส่เอ่อเครื่องปั่นนะคะเอาจอบมาขุดมันค่ะเชิบเชิบเชิบขุดเข้าไปครับผมนี่เอามันมาปั่นแล้วครับสวัสดเปิ๊บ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 นี่น้ำม่วงค่ะชานมแบบใดวะโอ้โหหลากสีมากแนะนำว่าให้ตั้งชื่อว่าชาสีลุงนะคะเออน่าจะ work สุดนะคะเอาน้ำมาค่ะรดน้ำต้นไม้ไปเลยหนึ่งกลุ่มนะคะเอามะเขือเทศใส่ลงไปค่ะเออนี่เลยเฟื่อนเข้าไปอีกใครจะไปกินวะน่ะเอามาเอานมนะคะนมจากเต้าเลยสดๆนะคะคั้นจากสดๆนะคะใครจะกินก็กินนะคะเออคั้นนมจากสดๆช็อกโกแลตก็สดๆเลยค่ะนี่เลย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นอ่าที่มันพีคมากกว่านั้นคุณผู้ชมก็คือมันเอารั้วมาทำเป็นน้ำค่ะใครจะกินวะน่ะโอ้ยเอารั้วมาทำเป็นน้ำตายแล้วเหม็นไม้นักเลยนั่นน่ะอ๋อต้องเขย่าด้วยนะคะเช็คเช็คเช็คค่ะเขย่าโทรศัพท์ค่ะเช็ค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 นี่เป็นยังไง น่ากินไหมกินสิเออ ช่วยให้เธอหลับนะคะดูเหมือนว่ายุงเนี่ยมันจะหวีกวนใจนะคะเอาวีวีอยู่ทั้งวันนะคะรำคาญนี่เลยค่ะเจอนี่เลยยุงดึงดูดลำแสงนะคะเครื่องดักยุงนั่นเองค่ะเคยซื้อมาละไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะคะ เปลือกตังนี้เลยค่ะไม้กายสิทธิ์ค่ะเปาะแปะนะคะเปาะแปะไปเลยเป่าพัดลมไปค่ะนี่เลยไล่ยุงไปชิวๆดูตัวเจ๊กันดิเขาเป็นอีสุกอีใสหรือว่าเขาโดนยุงกัดวะนะไม่รู้อ่าเอาสเปรย์ฉีดน้องไปเลยค่ะเปิบนี้ตายไปละน้องเริ่มตายไปทีละตัวนะคะแต่ดูเหมือนว่าเพื่อนๆน้องนี่คือแบบ ไม่ยังถอดใจอ่ะเออเนี่ยเอาเอาเอาโอ้มุ้งทำมาจากหยักใยแมงมุมนะคะอาแดปสุดๆนะคะเป็นมุ้งรักโรคนี่เลยกบมาช่วยกินยุงค่ะเออเป็นไงนี่ยุงเขาลาพักร้อนมาช่วยเราเลยนะคะห่มโปงไปเลยค่ะอุ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนมนุษย์อยู่ไหนไปดีกว่าเออยุงมองไม่เห็นนะคะมนุษย์หาย <laughs> เปลี่ยนชุดค่ะอ๋อยุงเขาไม่ชอบ ชุดสีอ่าชมพูช็อกโกแลตหรอเอาเพิ่งรู้นั่นเนี่ยอ่ะต่อมานะคะอะไรเอาไฟแช็กตัวตู้ก่อนเปิดเปิดลำบากว่ะในเกมก็เปิดลำบากในชีวิตจริงก็หาหาไม่เจอนะคะไฟแช็กเนี่ยเออ <laughs> หาไม่เจอค่ะ ต่อไปทายาให้เจ๊เขาหน่อยค่ะ เขารายไม่รู้จะลายยังไงล่ะห่มผ้าไปเลยค่ะ เออ เกิดมาเป็นภาระของชาวบ้านเขาจริงๆนะคะ อีเจ๊คนนี้ ปลดล็อกม่านทั้งหมดนะคะ โอ้ รู้เลยเนี่ยเขาล็อกไม่ให้ใช้งานใช่ไหมล่ะ <laughs> แหมล็อกเขาเรียกว่าล็อกกีนะคะ เออไม่ได้ทะลึ่งนะ อันนี้เรื่องจริงเกมน่ะ อ่ามา เราจะต้องปลดรหัสนะคะ อ่ามาจูบรอยจูบค่ะ สแกน คิว อาร์ code แหมเขามี คิว อาร์ code ด้วยว่าทันสมัยนะเจ๊เออ ของเจ๊นี่เขามี คิว อาร์ code อ่ะต้องหัวไฉใส่ไปเลยนะคะ ล็อกกุญแจด้วยอ่ะปึ๊บปึ๊บนี่เลยครับ ผมมีกุญแจค่ะ เงินหลอบแป๊บหนึ่งนะเงินทำอะไรวะ อ่าแป๊บหนึ่งเปิดทีวีก่อนแต่ค่ะ เอาแอปเปิลให้คนจนค่ะ อ่ามา พี่ครับผมขอเงินหน่อยครับพี่ เออเจิบนี่เลยจ่ายไป เงินก็ไม่สามารถซื้อเจ๊คนนี้ได้นะคะ อ่าแบบเปิ๊บอ่า ให้หมากินกระดูกค่ะ เอารูปหมุน รูปมืนโอ้ถามจริงนะ เจ๊โอ้โหขาอืม มันน่าหลงเสน่ห์ตรงไหนวะ ฮะ มันมันเสียเวลากับการปลดล็อกเจ๊เขามาก อืมผู้ชายให้ได้กระดาษชำระเพียงพอนะคะ โอ้พี่เขาขี้แต่ว่าเขาไม่มีทิชชู่ใช่ไหมคะ ไม่มาเมืองไทยแล้ว เมืองไทยเขามีน้ำฉีด <laughs> เมืองไทยเขามีน้ำฉีดกับพี่มาที่มาขี้ที่เมืองไทยเถอะอาอามา แล้วไปกันไกลนะคะ ตัดน้องแมวโอ้น้องแมวช็อกค่ะขนหายเลี่ยมเลย ถือว่าทำบุญทำทานนะลูกนะเจ้าแมวส้ม เออ เอาขนให้พี่เขาเช็ดก้นหน่อยอ่ะนกปีกนกค่ะเปิ๊บเปิ๊บเลย นกบอกกูไม่ไปบินแล้วค่ะแถวเนี้ยเดี๋ยวขนหายนะคะ เออก้อนเมฆเออ พี่เขามือยาวนะคะเขาหยิบก้อนเมฆมาได้ เอาเสื้อพี่สุดหล่อนี่ก็มาเช็ดหน่อยค่ะ โอ้ my god อ่าอันนี้แหละพุ่มไม้ค่ะ ระวังบาดก้นเด้อพี่ โอ้โห ต่อไปถุงเท้าของพี่แกเองนะถุงเท้าพี่แกนะคะ อีกข้างหนึ่งเอามาใช้ได้ปะอีกข้างหนึ่งเอามาใช้ได้นะพี่นะ โอ้ไม่เอาอีก อ่ะเอาอะไรอีกอ่ะมีอ่ะเออผมนะคะผมมาเช็ดเออนี่แหละเปิ๊บเช็ดไปเลยค่ะอย่าบอกนะ เช็ด เช็ดก้นเสร็จเอามาใส่ผมไม่โอ้ my god อืม หอมถึงนะคะ หอมถึง ช่วยแม่และลูกน้อยให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เกมเออเกมแนวนี้เราเล่นกันมาเยอะแล้วเนาะเออผู้ชายคนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะแบบติดหญิงใหม่นะคะไล่มันออกจากบ้านเลยค่ะกูขอไล่มึงออก <laughs> โอ้ผู้หญิงคนนั้นก็ตาบอดนะคะ โอ้ไม่รู้ผู้ชายมันให้กินอะไรไปนะคะหลงเสน่ห์ได้ยังไงล่ะเนี่ยเอามาอัปเกรดบ้านก่อนเลยนะคะ เจ๊คือแบบหัวเพิงมากเลยค่ะ ไปยืดผมหน่อยไหมคะเอามาเจ๊ดูหนูให้เงินไปยืดผมค่ะ ยืดผมปุ๊บอืมสวยหวานเพราะมีสามีคนใหม่ค่ะ อัปเกรดซื้อนาฬิกาใหม่นะคะโคมไฟแบบหรูๆหราๆไปเลยผัวไม่มีแล้วนะคะฉลองในความโสดอัปเกรดประตูบ้านไปเลยนี่เลยค่ะ เราเลี้ยงหนูนะคะ เกมนี้เขาเป็นอะไรกับหนูมากไหมวะเออแทนที่จะมีหมามีแมวเลี้ยงหนูเฉยโอเค ต่อไปเปิดประตูมาอุ๊ยอะไรยาเอาเงินเปย์ผู้ชายหน่อยค่ะโสดละอุ๊ยเขาเอานมมาให้ด้วยเอานมจูดจูบไปเลยกินนมค่ะลูกนะ พี่เขาคือใครเขาเป็นซาโตชิป่ะวะ นักล่าโปเกมอนแต่งตัวเหมือนเลยโอ้ดูเหมือนว่าน้องจะร้องไห้ไม่หยุดเลยนะคะ เราจะต้องโทรหาแม่ให้กลับมาอย่างด่วนนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องตามหาเบอร์โทรศัพท์นะคะ จับแมวส้มมาขี้ค่ะ นี่เลยเป็นเลขศูนย์นะคะ นี่เขาใบ้หวยให้เราปะเนี่ย <laughs> เป็นการใบ้หวยเอาน้ำเทลงไปในหนังสือนะคะ เลขหกหรือเลขเก้าวะนะเออดูไม่ออกเลยนะคะ เลขหกมั้งเอามาตรงนี้นะคะมีเลขหนึ่งอยู่นะคะแม่เขาก็ท้าทายเหลือเกินนะคะแทนที่จะให้เบอร์เราไว้ดีๆ ให้เรามานั่งหาเฉยเออ น้องก็ร้องไม่หยุดนะคะ เออ เหมือนกวนประสาทเราเล่นอ่ะลูกโป่งตรงนี้เป็นรูปเจ็ดนะคะ หมดยังวะอ่านี่คือเบอร์ใช่ปะ อ่า อันนี้เออสีแดงก็คือเลขห้านะคะอ่ะต่อมาสีม่วงเลขอะไรวะ สีม่วงเลขสองโอเคกดไปเลขสองค่ะ แล้วก็เออเลขอะไรวะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ สีเหลืองเลขอะไรวะ สีเหลืองคืออะไรอ่ะอ๋อสีเหลืองเลขเจ็ดนะคะ ต่อไปสีน้ำตาลก็คือขี้แมวค่ะศูนย์ค่ะ สีฟ้าเลขหนึ่งค่ะ จบยังวะ เออกดโทรเลย ฮัลโหลแม่ครับ น้องร้องไม่หยุดเลย แม่ถึงไหนแล้วเนี่ย แม่มาแล้วจ้า ร้องทำไมลูก ก็พี่อะดิครับ ผมหิวนม มันไม่เอานมให้หนมกินนะมันเล่นแต่เกมอะครับ ช่วยเด็กหญิงเข้าห้องน้ำนะคะ โอ้โหทำไม มันเป็นห้องน้ำที่ลุ่มตุ้มเป๊ะมากเลยวะเนี่ย เขามาทำถนนอะไรตรงห้องน้ำวะเออ มันเป็นที่อุจจาระนะคะ ที่ปลดทุกข์ โอ้ตายแล้ว ฉันก็ปวดขี้มากเลยเอาหนังสือพิมพ์อ่ะไม่ได้อีกเอามา จะต้องใช้ฝ่ามืออ่าฝ่ามือพิฆาตนะคะ ตบไปเลยนี่ ชนกำแพงไปเลยนี่ค่ะ โอ้โห แล้วมันตดค้างด้วยสิ เอานี่จุด โอ้โห เอานี่อุดก้นนะคะ คาปิบาร่าของฉัน น่าสงสารนะคะ แต่มันขี้ห้าชั่วโมงแล้วเนี่ย รอต้องนานนะคะ มานั่งอ่านหนังสือพิมพ์ทั้งวันนะคะ มันไม่ออกเลยต้องทำแบบนี้แหละ อ่ะแมลงสาบรองเท้าตีแปะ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 ไปเลยค่ะ เอ้ยแต่ก่อนนะมันมีคนแอบมองเอาหนังสือพิมพ์แปะเลย จะมาดูฉันขี้ได้ไงอ่ะ ถามจริงนะมึงโรคจิตขนาดไหนวะ แอบดูคนอื่นเขาเขาอุจจาระอ่ะเออ มันน่าพิศวงพิศวาสตรงไหนก่อนมันเหม็นนะคะ เอออ่ะเจ๊ไปขี้เลยเออขี้ไม่ออกอีกอ่ะเช็ดชู่พร้อมค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะพร้อมค่ะ อุจจาระไปเลย อือหือเจ๊ก็ใช่ย่อยกินเจ๊ก็ใช่ย่อย